สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูอจะพาเด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดเรื่องเศษส่วนของสิ่งของหนึ่งกลุ่มค่ะ เด็กๆดูข้อที่ 1 กันเลยนะคะ เรามาหาว่าจำนวนสิ่งของที่กำหนดเป็นเศษส่วนเท่าไรของจำนวนทั้งหมดค่ะ กลุ่มนี้มีเสื้ออยู่ทั้งหมด 6 ตัวนะคะ เป็นเสื้อสีขาว 3 ตัว เราก็เขียนได้ว่าเศษ3ส่วน6ของเสื้อทั้งหมดค่ะ ทีนี้เราก็มานับดูมีเสื้อลายทั้งหมดกี่ตัวนะคะ เสื้อลายอยู่ 3 ตัว เราก็เขียนว่าเศษ3ส่วน6ของเสื้อทั้งหมดค่ะ มาดูข้อที่ 2 นะคะ ในกลุ่มนี้มีผลไม้อยู่ทั้งหมด 5 ผล มีมะม่วงนะคะ 2 ผลก็คิดเป็นเศษ2ส่วน5ของผลไม้ทั้งหมดค่ะ ในกลุ่มนี้มีมังคุดอยู่ทั้งหมด 3 ผล เราก็เขียนว่าเศษ3ส่วน5ของผลไม้ทั้งหมดค่ะ ข้อที่ 3 มีสัตว์ในกลุ่มนี้ทั้งหมด 7 ตัว มีนกคิดเป็นเศษ3ส่วน7ของสัตว์ทั้งหมดค่ะ ในกลุ่มนี้มีปลา 4 ตัว คิดเป็นเศษ4ส่วน7ของสัตว์ทั้งหมดค่ะ ข้อต่อไปมีขวดอยู่ในกลุ่มนี้ทั้งหมด 6 ขวด มีขวดที่เป็นขนาดเล็ก 4 ขวด เราก็เขียนแทนเศษส่วนได้ว่าเศษ4ส่วน6ของขวดทั้งหมด มีขวดขนาดใหญ่ 2 ขวด เราก็เขียนแทนเศษส่วนได้ว่า มีขวดใหญ่เศษ2ส่วน6ของขวดทั้งหมด ข้อที่ 5 นี้นะคะ มีเด็กทั้งหมด 5 กลุ่ม แต่มีเด็กชายอยู่ 2 กลุ่ม เราก็เขียนแทนเศษส่วนได้ว่า มีเด็กชายเศษ2ส่วน5ของเด็กทั้งหมด มีเด็กหญิงเศษ3ส่วน5ของเด็กทั้งหมด มีรูปสามเหลี่ยมเศษ1ส่วน4ของรูปทั้งหมด มีรูปวงกลมคิดเป็นเศษ3ส่วน4ของรูปทั้งหมด